7 เหตุผลทำไมต้องทำประกัน2บวก 1. พลาดชนท้ายรถหรู จ่ายค่าซ่อมแทนเราสูงสุด 1 ล้านบาทต่อครั้ง 2. พลาดชนคนบาดเจ็บหรือเสียชีวิต จ่ายเยียวยาแทนเราสูงสุด 500,000 บาทต่อคน 3. มีวงเงินประกันตัวผู้ขับขี่คดีอาญาสูงถึง 300,000 บาท 4. ซ่อมรถเราตามจริงไม่ว่าเราจะถูกหรือผิดก็ตามสูงสุดที่ 100,000 บาท 5. ถ้ารถหายไฟไหม้เสียหายสิ้นเชิง จ่ายเงินก้อนให้เรา 100,000 บาท 6. ถ้าคนในรถเราบาดเจ็บ ไม่ว่ามีหรือไม่มีคู่กรณี ไม่ว่าเราถูกหรือผิด มีค่ารักษาพยาบาลให้ตามจริงสูงสุดคนละ 100,000 บาท และ 7 ข้อสุดท้าย ถ้ารถเสียมีรถสไลด์ไปอู่ฟรี นี่คือ 7 เหตุผลดีๆ ที่ทำไมเราต้องทำประกัน2บวกกับครูเอ๋2บวกทุน 100,000 เบี้ยประกันเพียงปีละ 5,490 บาท สนใจติดต่อครูเอ๋ วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล